เหรียญรัชกาลที่5นะครับผมกะไหล่ทอง ขัดเงาพ่นทรายนี่คือสุดยอดเหรียญของหลวงพ่อเกษมเขมโกปี 2537 แท้ทันด้วยนะครับด้านหลังจะเป็นรัชกาลที่5นะครับ ทรงม้านะครับบนพระแท่นนะครับผมอนุสาวรีย์นะครับ นี่นะครับ จุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราช 23 ตุลาปี 2537 นะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกสำนักไตรรัตน์ลำปางนะครับเหรียญนี้สร้างกันหลายเนื้อนะครับเนื้อเงินเนื้อทองคำนะครับแล้วก็เนี่ยครับ กระไหลทองขัดเงาพ่นทราย ซึ่งไม่ว่าจะทองคำก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆขัดเงาพ่นทรายเหมือนกันนะครับเนื้อเงินก็เหมือนกัน ยิ่งเนื้อเงินเนื้อทองคำนี่ยังสวยเลยนะครับสวยเหมือนกันเลยเหรียญนี้ก็สวยมากนะครับ แล้วก็จำนวนการสร้างนั้นน้อยการพบเจอก็น้อยนะครับทำให้ เหรียญรุ่นนี้มีการเช่าหาที่ค่อนข้าง ที่จะแรงนิดนึงในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่หลวงพ่อเกษมท่าน เป็นช่วงที่หลวงพ่อเกษมท่านพระเครื่องของท่านนี่กำลังมาแรงด้วยนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่พบเจอน้อยมาก ถ้าเทียบกับรัชกาลที่5รุ่นอื่นเหรียญนี้ ลำดับต้นครับผมบอกเลยนะครับ เหรียญนี้ลำดับต้นๆเบอร์ท็อปเลยการออกแบบต่างๆนั้นสวยงามมากนะครับด้านข้างของเหรียญนี้จะมีตัว ภาษาอังกฤษบอกด้วยนะครับนี่ เห็นไหมครับเพื่อนยังพอเห็นเนาะ กรอบมันเก่าแตกลานแล้วนะนี่นะครับ มันอ่านไม่ถนัดนะครับเพื่อนเพราะว่ามันอยู่ด้านในนะครับ เนี่ย มันอยู่ด้านในนะครับเหรียญ นี่ผมดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็นบล็อกนอกนะครับ บล็อกนอกก็คือบล็อกกระสาบต่างประเทศเนี่ย ผลิตให้นะครับผม เลยทำให้ความค่านิยมนั้นค่อนข้างที่จะมาแรงนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ สวยจริงๆนะครับเพื่อนไม่ผ่านการใช้นะครับสวยเต็มเลยไม่มีรอยกระทบแรงเลยนะครับจะมีแค่คราบ อาจจะเป็นคราบที่เกิดจาก การเก็บนะครับ อาจจะโดนอากาศเข้าไปบ้างเพราะเริ่มมีรอยลานกับกรอบพระแล้วจะมีฝ้าเขาเรียกว่าฝ้านะครับ แต่ก็ส่วนน้อยน้อยมากครับด้านหลังนี่คือ 100% เลยนะครับ สวยเต็มเลยนะครับ นี่สวยมากๆนะครับเหรียญนี้ผมแนะนำนะครับในกลุ่มตอนนี้ก็ เริ่มมีออกมาบ้างแล้วแต่ยังไม่เยอะนะครับถ้าเทียบกับรุ่นอื่นนี่คือเจอน้อยมากนะครับรุ่นนี้ นี่ สวยครับรุ่นนี้ผมชอบยิ่งเป็นรัชกาลที่5นี่ผมจะชอบมากเลยนะครับนี่สวยมากๆครับเพื่อนๆสวยคมชัดเลยโอ้โห นี่นะครับงดงามมากๆนะครับเหรียญนี้ใครเจอก็สะสมได้นะครับ อันนี้ผมก็เช่ามาไว้สะสมเหมือนกันนะครับผม เช่ามาไว้สะสมเหมือนกันครับเพื่อนๆรุ่นนี้ก็พบเจอค่อนข้างน้อยนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับถ้าเจอแบบนี้ก็ เช่าหาสะสมกันได้เลยนะครับผมนี่สวยๆนะครับเหรียญรัชกาลที่5เหรียญนี้สุดยอดครับเรื่อง ความสวยงามนั้นบล็อกนอกผลิตอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วง